สวัสดีค่ะ Cooking with Triple M ค่ะ วันนี้มีเมนูดัดแปลงง่ายๆมา เสนอกันนะคะ จะเป็นเมนู ที่เราคุ้นเคยกับการกินเป็นอาหารเช้า แต่ว่าเราจะมาดัดแปลงเป็นอาหารกลางวันแทนนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้ก็คือ English Muffin ค่ะ นะคะ ปกติเนี่ยเราจะกินเป็นอาหารเช้านะคะ แต่ว่าวันนี้แม่จะเอามาทำเป็นพิซซ่าแทนค่ะ แล้วก็ส่วนผสมที่แมวจะใช้ก็คือมีอยู่แล้วในบ้านนะคะ ก็เลยจะเป็นดัดแปลงเป็นอาหารกลางวันง่ายๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรานำมาใช้ก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันหรือหม้ออบ ไร้น้ำมันนะคะ หม้ออบลมร้อนหรือว่าเราจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เนาะ เป็น air fry air fryer นะคะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ง่ายมากทีเดียวค่ะ เราก็ทำเหมือนพิซซ่าเลยค่ะ ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนประกอบง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นมัฟฟิ่นสองคู่นะคะสำหรับหนึ่งคน อันนี้จะเป็นซอสพิซซ่านะคะ ที่มาร์คทำไว้แล้วเหลือ เราจะใส่ Ham นะคะ และแมวก็จะใส่มะกอกดองค่ะ จะโรยด้วยต้นหอมซอยสักนิดนึงค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ Mozzarella cheese นะคะ จะได้มีความยืดๆเหมือนพิซซ่าค่ะ ไปชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แมวก็จะมาซอยต้นหอมให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ การทำพิซซ่าเนี่ยจะใส่อะไรก็ขึ้นอยู่กับความชอบและวัตถุดิบที่มีนะคะ ชอบอะไรก็ใส่แบบนั้นค่ะ สำหรับแฮมก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะประกอบเป็นพิซซ่าแล้วนะคะ นำมัฟฟินของเราเนี่ยมาแบ่งออกเป็นสองซีกนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ซอสมะเขือเทศทาลงไปบนแผ่นมัฟฟินค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีซอสมะเขือเทศที่ปรุงรสไว้แล้ว ใช้ ซอสมะเขือเทศที่เป็นแคทชอปก็ได้ค่ะ โรยลงไปสักนิดนึงให้มันมีรสชาติของความเป็นมะเขือเทศนะคะ แมวจะใส่ Ham ลงไปค่ะ โรยด้วยต้นหอมแล้วก็มะกอกดองค่ะ แล้วก็จะโปะหน้าด้วย Mozzarella cheese นะคะ ก็ทำที่เหลือเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าแบบอื่นเนี่ยแมวทดลองใส่สลับกันนะคะ เป็นชีสก่อนแล้วค่อยใส่ Ham ค่ะ บางอันก็ใส่ Ham ก่อนแล้วค่อยใส่ชีสค่ะ เพื่อจะทดลองดูนะคะว่าแบบไหนจะอร่อยกว่ากันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราเลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ วิธีการประกอบ พิซซ่าที่ทำจากมัฟฟินของเรานะคะ เสร็จแล้วก็นำไปเรียงไว้ในหม้ออบลมร้อนนะคะ เราจะอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ตั้งเวลาไว้ที่ สิบ นาทีก่อนค่ะ
อันนี้แค่ประมาณ เก้า นาที พอแล้วนะคะ เพราะว่าเหลืองมากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานค่ะ อืม น่ากินเชียวค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ